สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาถ่ายซากุระเนาะ ดอกสีชมพูเจ้า ดอกสีชมพูดอกแล้ว อืมงาม สวยงามมากๆ อืมต้นนี้งามงาม ย่อยลงมาอันเป็นพวงเป็นพวงเจ้า เปิ่นปลูกติดถนนนะป้าดาวอัน ขับรถมาถ่ายเอาเจ้า มาเจ้าว่าใกล้ๆนะ <laughs> เปิ่นปลูกเลี้ยงถนน โอ้ ซากุระญี่ปุ่นเจ้ามีบุ๋งหูกกี่พันกี่หมื่นต้นเจ้า เปิ่นปลูก ติดถนนนะ ปลูกทุกที่ทุกแห่งเจ้า โอ้ต้นนี้ก็งาม สีชมพูนี่ ออกก่อนก็มีออกหลังก็มี อันนี้พันน้อยนะเจ้าเนี่ย พันเล็ก สวยงามขนาดมันนะเอารถจอดปุ่นเจ้า ตรงนี้มันอยู่ไกลขับรถมาถ่ายเอาเจ้ามาถ่ายเอาทุกปีเนาะ โอ้เป็นพวงเป็นพวงงามขนาดปุจะปลูกเลี้ยงอันพุ่นนะเจ้า มันเจ้า ปลูกเลี้ยงอันมัน สวยงามสวยงาม ยังบานบ่พร้อมกันเตือนเนาะ ปลูกก่อนปลูกหลังเนี่ยกะเจ้า จะเป็นแบบนี้เนาะ สีชมพูอมขาว สีชมพูค่ะ สวยงามมากๆ ถ้าอยากเห็นดอกก็ต้องถ่ายใกล้ๆเจ้า ต้นนี้บ้านมดเจ้า มันเป็นดอกสีชมพูพันธุ์เล็กเนาะ ชมพูอมขาว มันจะบานตั้งเก้ากันเจ้า เหลือตั้งปลาย เจ้าเหลือตั้งปลายเจ้า ก็น่ะทำสามสี่วันวะนี่ ทำสามวันฝนตกแล้วเจ้า หลวงพ้นแหละ ดอกซากุระสีแดงเจ้า ยังบานมาหมดอะเนาะ ยังบานไม่หมดค่ะ สวยงาม ไม่หอมไม่หอม สวยอย่างเดียว